ครับผมอันนี้เป็นแคลเซียมนะครับเป็นแร่ธาตุ ช่วยการเจริญเติบโตของสัตว์นะครับผมก็ ช่วยสร้างกระดูกสร้างเปลือกให้กับหอยนะครับสั่งซื้อตาม Lazada ทั่วไปนะครับผมก็ผสมน้ำนะครับผสมน้ำก่อนเทลงบ่อในปริมาตรนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำแปดสิบถึงหนึ่งร้อยลิตรนะครับผม บ่อผ้าใบนี้นะครับ หนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะครับเราคำนวณน้ำแล้วนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่สองช้อนโต๊ะนะครับผม ปริมาณการให้นะครับโดยที่กำหนดนะครับประมาณสัปดาห์ละครั้งนะครับแล้วแต่จะให้นะครับสัปดาห์ละครั้ง เสร็จแล้วก็คน นะครับคนให้มัน ละลายในน้ำก่อนนะครับค่อยเอาไปเทลดลงในบ่อนะครับแล้วก็ เวลาหอย เขาไต่ตามน้ำกินน้ำนะครับมันจะกินพวกแคลเซียมตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับสร้าง เปลือกให้แข็งแรงนะครับแล้วก็ป้องกัน ก้นที่มันอาจจะผุๆได้นะครับผม การคำนวณน้ำมันมีสูตรการคำนวณอยู่นะครับก็ ความกว้างความยาวเป็นเซนติเมตรแล้วก็คูณความลึกนะครับก็หาร หนึ่งพัน นะครับหรืออาจจะมีสูตรอีกหลายสูตรนะครับที่ใช้วิธีนะครับ ก็ อาจารย์กูนะครับ โอเคนะครับเราผสมน้ำเรียบร้อยเราจะเทราดลงรอบบ่อนะครับ โอเคครับผมแค่นี้ ลูกหอยก็จะได้แคลเซียมที่เราให้นะครับ ที่ให้แคลเซียมนะครับเพราะว่าเราเลี้ยง ฝืนธรรมชาตินะครับโดยธรรมชาติก็เลี้ยงเลี้ยงในแม่น้ำในบ่อทั่วไปก็ ไม่จำเป็นจะให้ก็ได้นะครับแต่นี้ในเลี้ยงในกระชังในบ่อนะครับฝืนธรรมชาติของมันทำให้ อาหารนะครับที่จะไปเป็นตัว กระตุ้นให้เจริญเติบโตไม่พอนะครับ ทำให้โตช้า หรือว่า ก้นมันผุนะครับก็ ช่วยได้ครับผม